สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Strike Vector ช่องที่จะพาทุกคนไปสัมผัสกับความเร้าใจของโลกแห่งมอเตอร์ไซค์ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในรถแอดเวนเจอร์ที่ได้รับความนิยมที่สุดในคลาสกลางและเป็นสัญลักษณ์ของความอิสระบนท้องถนนนั่นก็คือ KTM Adventure สามร้อยเก้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งบอกได้เลยว่ารุ่นนี้มาพร้อมการอัปเดตครั้งใหญ่ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าเดิมมาก ถ้าคุณเป็นสายเดินทางชอบขี่ไกลๆ หรือชอบความสนุกในการผจญภัยทุกรูปแบบ คลิปนี้คุณไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาด เพราะ KTM Adventure สามร้อยเก้าสิบ ตัวใหม่นี้คือคำตอบที่ลงตัวระหว่างความแรง ความประหยัดและความสะดวกสบายในทุกเส้นทาง เริ่มจากภาพรวมของรถ KTM Adventure สามร้อยเก้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาดีไซน์ที่ดุดันและทรงพลังตามสไตล์ของแบรนด์ KTM ไว้อย่างครบถ้วนแต่เพิ่มความเฉียบคมและความล้ำสมัยมากขึ้น ตัวแฟริงด้านหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูแกร่งและแอโรไดนามิกยิ่งขึ้น มีไฟหน้าเลดแบบเต็มระบบพร้อม Daytime Running Light ที่ให้ความสว่างและเด่นชัดในทุกสภาพอากาศ ด้านข้างของตัวรถยังคงเน้นโครงสร้างแบบท่อเหล็ก trellis frame สีส้มอันเป็นเอกลักษณ์ของ KTM ที่ทั้งแข็งแรงและน้ำหนักเบาในส่วนของถังน้ำมัน ก็ได้รับการขยายให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเป็น สิบห้า ลิตร เพื่อรองรับการเดินทางไกลโดยไม่ต้องเติมบ่อย อีกทั้งเบาะนั่งยังได้รับการออกแบบใหม่ให้กระชับและนั่งสบายขึ้นสำหรับทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อนทำให้การเดินทางระยะทางไกลกลายเป็นเรื่องง่ายและเพลิดเพลิน สำหรับสิ่งที่ใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า นั้น KTM Adventure สามร้อยเก้าสิบ ได้รับการอัปเกรดทั้งภายในและภายนอก เริ่มจากเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีการตอบสนองที่ดีกว่าเดิม ใช้เครื่องยนต์ขนาด สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี แบบสูบเดี่ยว ดี โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ สี่สิบสี่ แรงม้าที่ เก้าพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดที่ สามสิบเก้า นิวตันเมตรที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที ซึ่งถือว่าทรงพลังมาก ในคลาสเดียวกัน KTM ยังได้ติดตั้งระบบหัวฉีดไฟฟ้าแบบใหม่ที่ควบคุมด้วย อี ซี ยู รุ่นล่าสุดทำให้เครื่องยนต์เดินเรียบกว่าเดิมและตอบสนองได้ไวมาก โดยเฉพาะในรอบต้นถึงกลาง เหมาะสำหรับทั้งการขี่ในเมืองและการผจญภัยในเส้นทางออฟโรด ในด้านระบบส่งกำลัง KTM Adventure สามร้อยเก้าสิบ รุ่นใหม่นี้มาพร้อมเกียร์ หก สปีดพร้อมระบบ Assist and Slipper Clutch ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและป้องกันล้อหลังล็อกเมื่อเชนเกียร์ลงอย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังติดตั้งระบบ Quick Shifter บวกที่สามารถเปลี่ยนเกียร์ขึ้นและลงโดยไม่ต้องบีบคลัตช์ซึ่งช่วยเพิ่มความสะดวกและความสนุกในการขับขี่อย่างมาก โดยเฉพาะในเส้นทางที่ต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นทางโค้งหรือทางชัน เมื่อพูดถึงระบบกันสะเทือน KTM Adventure สามร้อยเก้าสิบ ยังคงเป็นจุดเด่นที่เหนือกว่าคู่แข่งในระดับเดียวกัน โดยใช้โช้คหน้าแบบหัวกลับ Upside Down ของ ดับเบิลยู พี Apex ขนาด สี่สิบสาม มิลลิเมตร ที่สามารถปรับการทำงานได้ตามต้องการ ส่วนโช้คหลังเป็นของ ดับเบิลยู พี Apex เช่นกันแบบโมโนช็อคที่ปรับพอ preload ได้ เพื่อให้เหมาะกับสภาพถนนและน้ำหนักบรรทุกของผู้ขี่ ความสามารถในการซับแรงกระแทกและการทรงตัวบนถนนครุขระถือว่ายอดเยี่ยมมาก ขับผ่านเส้นทางหินดินหรือท่อไรได้อย่างมั่นใจระบบเบรกก็ถูกปรับปรุงใหม่ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น โดยด้านหน้าใช้จานเบรกเดี่ยวขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์แบบ Radial Mount จาก Bride ส่วนด้านหลังเป็นจานเบรกขนาด สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร และมาพร้อมระบบ เอ บี เอส แบบ สอง โหมด คือ Street และ Off-Road ที่สามารถเปิดปิดได้ตามสภาพการใช้งาน ในด้านอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน KTM Adventure สามร้อยเก้าสิบ ถือว่าประหยัดเกินคาดสำหรับรถ Adventure ระดับนี้ โดยมีอัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งทำให้คุณสามารถขี่ได้ไกลกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรต่อการเติมเต็ม หนึ่ง ถัง ซึ่งถือว่าเป็นระยะทางที่ยอดเยี่ยมสำหรับสายท่องเที่ยวที่ชอบเดินทางข้ามจังหวัดหรือออกทริปต่างประเทศ ในส่วนของห้องโดยสารหรือความสบายในการขี่ KTM Adventure สามร้อยเก้าสิบ รุ่นใหม่ได้รับการออกแบบให้เหมาะกับผู้ขี่ทุกสรีระ เบาะนั่งสูง แปดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร แต่ยังสามารถปรับระดับได้เบาะมีความหนาและวัสดุนุ่มทำให้ขี่นานๆไม่เมื่อยง่ายตัวแฮนด์จับกว้างช่วยควบคุมรถได้ง่ายในทุกสภาพถนน และกระจกบังลมหน้าปรับระดับได้ สอง ตำแหน่งเพื่อช่วยลดแรงลมขณะขี่ทางไกล อีกทั้งยังมาพร้อมพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type C สำหรับชาร์จโทรศัพท์หรือกล้องแอคชั่นระหว่างเดินทาง ทางด้านระบบ Infotainment และการเชื่อมต่อ KTM Adventure สามร้อยเก้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วแบบสีเต็มรูปแบบที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอป เค ที เอ็ม My Ride ได้ ทำให้คุณสามารถดูการแจ้งเตือนรับสายฟังเพลงหรือดูเส้นทางนำทางได้โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ระบบเมนูใช้งานง่ายและตอบสนองรวดเร็ว อีกทั้งยังสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ผ่านปุ่มควบคุมบนแฮนด์บาร์ โดยมีทั้งโหมด Street และออฟโรดที่ช่วยให้การควบคุมรถเหมาะสมกับสภาพถนนในขณะนั้นมากที่สุด ในด้านความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ KTM Adventure สามร้อยเก้าสิบ ก็จัดเต็มเหมือนเดิมมาพร้อมระบบ Cornering เอ บี เอส ที่ช่วยให้เบรกปลอดภัยแม้ในขณะเข้าโค้ง ระบบ Traction Control ที่สามารถปรับการทำงานได้เพื่อป้องกันล้อหมุนฟรีในพื้นลื่น และยังมีระบบ Off-Road เอ บี เอส ที่จะปิดการทำงานของล้อหลังเพื่อให้ควบคุมการลื่นไถลได้ดีขึ้นในทางดิน นอกจากนี้ยังมีระบบ Ride by Wire ที่ช่วยให้การตอบสนองของคันเร่งแม่นยำและนุ่มนวลกว่าระบบกลไกทั่วไป สำหรับราคาของ KTM Adventure สามร้อยเก้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนหกหมื่น ถึง สองแสนแปดหมื่น บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ให้มา เพราะคุณจะได้รถที่ขี่ได้ทั้งในเมือง ทางหลวงและออฟโรดในคันเดียวและยังมีภาพลักษณ์ที่โดดเด่นแบบเฉพาะตัวในทุกมุมมอง ท้ายที่สุดนี้ KTM Adventure สามร้อยเก้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือการรวมกันอย่างลงตัวระหว่างความแรง ความทนทานและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตอบโจทย์ทั้งนักเดินทางมือใหม่และสายทัวริงตัวจริง มันคือมอเตอร์ไซค์ที่พร้อมจะพาคุณไปได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือเส้นทางท้าทายกลางหุบเขา เค ที เอ็ม ยังคงยืนยันคำสัญญาในแนวคิด Ready to Race ที่ไม่ได้หมายถึงการแข่งขันเท่านั้น แต่ยังหมายถึงความพร้อมในการออกไปผจญภัยทุกครั้งที่คุณบิดกุญแจสตาร์ทรถ